สวัสดีครับ นี่ก็คือโรงเรียนของผมเอง มหาวชิราวุธ วันนี้เราจะมาดูน้องๆมันแข่งกีฬาสีกัน แต่ว่ามันก็ดันมีเรื่องที่ทำให้คิดถึงในอดีตด้วยดิ
สวัสดีครับ ผมนายยานวรุษมโนวทานะครับ เป็นประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2546 ครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกครับ แต่ว่าผมขอความร่วมมือทุกคนนะครับ ให้ช่วยฟังผมนิดนึงครับฝนเริ่มตกแล้วจะได้ปล่อยกันไปเร็วๆนะครับ ก็ผมมีข่าวดีจะมาประกาศครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมร่มเมาเกมประจำปีการศึกษา 2546 ณ บัดนี้ครับ
และหน้าตีที่เห็นเนี่ย อาจารย์นักเรียนของผมเอง มีคุณธรรมสุดๆเลยแหละ ส่วนรูปหล่อนี่คงไม่ต้องบอกนะใคร ผมเองแหละ ผมรักในความถูกต้องที่สุดเลย
เฮ้ยเพื่อนดูดิแม่งโคตรขาวเลยสัตว์
ส่วนสองตัวเนี่ย ไอ้สงกรานต์กับไอซี ไอ้สงกรานต์มันเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ค่อยสนใจใครส่วนไอซีเนี่ยย้อนเก่งสุดๆ
เฮ้ย
ส่วนเนี่ยไอ้แบงค์กับอาจารย์ ไอ้แบงค์นี่ไม่ค่อยสนใจอะไรเลย แต่อาจารย์เนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไรถึงมันวะ
มีราศีด้วยวะ ไม่เห็นรู้เลย
ก็เบอร์มึงไม่เข้าแถว
มึงก็ไม่เข้าเหมือนกูนี่แหละ
กีฬาสีปีนี้พวกมึงจะลงอะไรกันวะ
กูไม่รู้อ่ะ อะไรก็ได้ แล้วมึงลงอะไรวะปีนี้
กูจะลงประธานสีว่ะ ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วด้วย กูอยากจะทำให้สีของเราชนะ
เฮ้ย เอาดิเพื่อน
เอ้ย แต่ว่ากูก็อยากลองดูนะเว้ย กูก็อยากลองเป็นประธานสีเหมือนกันวะ
กูว่าสงกรานต์ดีกว่าเว้ย กูว่าไอ้กายก็เหมาะนะ
มึงเห็นด้วยกับกูไหมแบงค์กูว่าใครก็ได้วะ แล้วแต่ก็ลองดูสัปดาห์หน้าแล้วกัน
พี่ขอขอบคุณน้องๆ และเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เลือกพี่เป็นประธานสีในปีนี้ พี่ขอสัญญาว่าพี่จะทำทุกอย่างเพื่อสีเพื่อชัยชนะของสีเราครับขอบคุณครับ
ไงพี่เขา ใช่ใช่ พี่กายพี่กายค่าสวัสดิการนักฟุตบอลไปไหนหมดอ่ะนักบอลมีน้ำกินเลยนะ ใช่พี่นักบาสด้วย
แล้ว
พี่คะ พี่อาจจะไม่มีเงินเลยเหรอคะวันก่อนก็มีน้องเป็นลมไปแล้วอ่ะ ไม่มีน้ำกินเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวแล้วพี่ให้ ประธานสีให้ไปแล้วนี่
ไม่มีเลยค่ะ
เอ้า
น้ำยังไม่ได้น้ำน้องไม่มีเลยค่ะ
อาจารย์ขอดูงบหน่อย สงกรานต์ไป เชี่ย
เนี่ยไอ้ด้านหน้าไอ้กูว่ามึงควรไว้ด้านหลังเว้ย
แต่ถ้าด้านหลัง
เฮ้ยมึงอะไรกันวะเป็นอะไรของมึงอ่ะ
มึงแม่งเล่นไม่ปรึกษาใครเลยอ่ะ มึงเอาเงินไปลงให้ลีดอย่างเดียวอ่ะแล้วฝ่ายอื่นอ่ะ
ก็หลีเป็นหน้าเป็นตาของสีกูไหมอ่ะกูอยากให้สีมึงชนะป่ะ
กูก็อยากชนะเหมือนมึงนะ แต่มึงคิดถึงฝ่ายอื่นบ้างไหมอาจารย์นักกีฬามึงรู้ไหมอาจารย์แม่งตากแดดเป็นชั่วโมงชั่วโมงและไม่ได้มากินน้ำสรุปคือน้องก็เป็นลม
แล้วไงวะใครสนอ่ะ
เป็นอย่างนี้ได้ไงวะกัน
เฮ้ยใจเย็นๆไปคุยกันแมวใจเย็นๆ
ใจเย็นดิวะ มึงทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเว้ย มึงใช้กำลังไปอ่ะ ส่วนมึงกับสงกรานต์มึงควรฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ความคิดของตัวเอง กูรู้นะเว้ยว่ามึงอยากชนะ แต่ว่ามึงต้องฟังคนอื่นด้วย ต้องมิตรภาพมันก็สำคัญเหมือนกันนะเว้ย มึงลองคุยกันดีๆดิวะ
กูขอโทษว่ะเมื่อกี้ มันมีปัญหาหลายเรื่องเข้ามาไงกูก็เลยควบคุมตัวเองไม่อยู่ โทษว่ะกัน
กูขอโทษเหมือนกันว่ะ กูก็ใช้ความคิดตัวเองใหญ่มากเกินไป
ไปฟังคนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เรื่อง
ไงบ้างเนี่ย
ไม่เจอกันเลยนะ
มาเร็วจังวะ
อุ้ยเรื่อยๆกูก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นมานานยัง
อยู่นานแล้ว คิดอะไรเรื่อยเปื่อยเนี่ย
ก็นี่นะครับเรื่องราวทั้งหมดของผม เกิดจากที่เห็นเลย ในปีนั้นพวกเราอดคว้าแชมป์ครับ ก็สงกรานต์มันก็เสียใจอยู่นะ แต่ว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้พวกเราได้รู้ว่า ชัยชนะไม่อาจเทียบมิตรภาพได้แม้แต่นิดเดียวเลยครับ ถ้าเราเลือกชัยชนะในวันนั้นเราก็คงไม่มีกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนเก็บเรื่องราวของผม เอาไปพิจารณาด้วยนะครับ
เขาไปไหนหมดวะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็5 โมงแล้วนี่หว่า ก็เนี่ย5 โมง
มัน15 นาฬิกา3 โมงเพื่อน
เอาจริงเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย ไปกลับดีกว่าไปไม่ทันแล้ว
เออไอ้เหี้ย marker เลยว่ะไอ้สัตว์
Just like a hologram, you watch me where I stand. Our history won't let the time go by. I'm gonna live tonight.